เรืควาสืถึงประเด็นวันนี้ค่ะ,ะมีการเดินทางข้าแจ้งความเกิดอะไรขึ้นคะก็พอดีว่าจริงๆแล้วอะเรื่องมันเกิดตั้งแต่ดเดือนตุลาคมแล้วเพราะว่ามีคนอะแจ้งเข้ามาในไลน์ที่ขายของนะคะว่าแบบเห็นรูปนี้ในในเพจหนึง่งแล้วอยากถามว่าใช่คุณเอ็มหรือเปล่าเอ็มก็นึกว่ามันคือคําถามว่าแบบใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือเขาจะได้ไม่โอนตังเอ็มก็เลยตอบไปว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าดูจากสีภาพแล้วคือแบบ มันคนละสีกันเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้รูปนั้นน่ะมันคือรูปที่เอ็มลงใน i ิน t a g r กรประมาณว่าเปรียบเทียบรูปที่เราไปถ่ายบัตรประชาชนเมื่อ5ปีที่แล้วกับ5ปีถัดมาแล้วเขาก็ตัดต่อภาพนั้นละ่ะค่ะไปแปะในบัตรประชาชนอันใหม่พร้อมกับปลอมแปลงชื่อเลขบัตรรวมไปถึงที่อยู่ต่างๆแล้วก็ไปโกงคนอื่นแล้วก็หลังจากนั้น2เดือนมาทีนี้ก็เมื่อวันที่20 20เท่าไหร่จำไม่ได้24มั้งคะ ก็มีคนแจ้งมาอีกแล้ววันนั้นเป็นวันที่คนส่งข้อความมาเยอะมากไม่ต่ำกว่าสิบข้อความว่าแบบเนี่ยใช่รูปคุณเอ็มหรือเปล่าตอนนี้เขากาลังตามล่าหาตัวอยู่ว่าคนนี้คือใครเพราะว่าคนนะ่ะโดนหลอกไปเป็นล้านเลยอะไรเงี้ยค่ะคือรวมผู้เสียหายหลายคนมากว่าเออหลอกเอาเงินจากหลายๆเพจนะคะบางคนก็โดนหนักจนถึงแบบสามหมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ยค่ะหลอกให้เขาโอนแล้วก็หลอกให้เขาเชื่อใจโดยการส่ง หน้าบัตรประชาชนไปที่มีรูปเออาจจะเปลี่ยนชื่อบ้างเปลี่ยนที่อยู่บ้างแต่ว่าชื่อหลักๆที่เห็นก็คือมีสองชื่อถ้าจำไม่ผิดสรันัดกับอะไรอีกชื่อนึงจำไม่ได้ค่ะแต่ว่าหน้าก็ยังเป็นหน้าเ,เาอายอยู่ค่ะใช่ค่ะหลอกขายของแต่เขาเปิดหลายเพจมากเลยนะคะมีประมาณไม่ต่ํากว่า3 4เพจอะคะ่ะคือบางคนนี่โดนแบบชัดเจนมากก็คือโอนตังค์ปุ๊บบล็อกเลยตามไม่ได้เลย แล้วก็ด้วยความที่เราสงสัยนะคะเราก็แบบให้ผู้จัดก,การเนี่ยติดต่อผู้เสียหายไปยว่าทําไมถึงทําไมเขาถึงต้องส่งหน้าบัตรประชาชนให้ซึ่งเวลาเราขายของออนไลน์อ่ะไม่มีใครส่งหน้าบัตรประชาชนให้เพราะว่ามันเป็นเอกสารส่วนบุคคลส่วนตัวที่ไม่ควรให้ใครเห็นรวมไปถึงเลขบัตรประชาชน <S <S แล้วก็ผู้เสียหายกับผู้ประมาณว่าเหมือนกับเขาอยากได้ความเชื่อใจ <S <S อ,อยากให้แบบลูกค้าเชื่อใจเขา <S 2> <S 2> เพราะ, <S <S ระว่า ใช่ค่ะว่ามีตัวตนถ้าสมมติว่าเขาโกงนะเขาไม่กล้าโชว์หน้าบัตรประชาชนให้หลอกหรือถ้ามีอะไรนะพี่เอาหนูไปแจ้งความได้เลยเนี่ยหนูส่งหน้าบัตรให้อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ความเสียหายเราจะราดไปว่าโดนหลอกไปกี่เป็นเท่าไหร่นะเอ็มว่าน่าจะรวมๆกันก็น่าจะเป็นล้านอยู่นะคะเพราะว่าลายที่เอ็มเห็นหนักสุดก็คือสามหมื่นถึงสี่หมื่นที่ที่แบบว่าหนักสุดแล้วก็ที่น่าสงสารสุดก็คือ มีน้องคนหนึ่งอายุแบบประมาณสิบสิบเก้าไม่ไม่เกินไม่เกินยี่สิบอะค่ะเหมือนเขาน้องเขาใช้เงินทั้งชีวิตเขาอะเพื่อโอนมาให้คนนี้เพราะว่าคนนี้หลอกเขาว่าจะเข้าเครือข่ายทําธุรกิจเอาเงินไปลงทุนแต่ว่าต้องมีเงินค่าสมัครก่อนนะอย่างางู้นอย่างนี้แล้วน้องก็โอนให้แล้วคือสงสารแล้วด้วยความที่น้องเขายังเด็กน้องเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องดําเนินเรื่องยังไงก็ไปแจ้งความแต่เขาไม่รับแจ้งความ คร่าวๆที่เอ็มทราบนะคะและพอติดต่อได้ประมาณ4-5ถึงคนแต่เอ็มเชื่อว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้เพราะว่าเขาตั้งเขาตั้งเพจมาเลยค่ะเพจแฉคนโกงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็พยายามล่ารายชื่อสำหรับคนที่เป็นผู้เสียหายที่ได้รับบัตรประชาชนที่มีมีมีรูปเอ็มอยู่เอ็มได้ลองติดต่อได้ลองติดต่อคนที่โกงไปไหมครับเอ,อให้ให้ให้ผู้จัดการติดต่อไปค่ะซึ่งบางคนเขาก็อยู่ต่างจังหวัด ใจจริงก็อยากจะพาเขามาด้วยแต่ว่าบางคนแบบไม่สะดวกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงด้วยค่ะก็เลยเออมาคนเดียวก่อนดีกว่าคนที่เรารวบรวมได้ที่กล่าวว่าเป็นหลังคาในัาก็เป็นแชทไลน์ของเขากับผู้เสียหายนะคะแล้วก็มีแชทไลน์ที่มีคนทักมาบอกเอ็มมาบอกข้อมูลว่าเฮ้ยเอ็มต้องไปแจ้งความแล้วนะคือเรื่องของเรื่องตอนแรกเอ็มไม่ได้คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้ คิดว่ามันเป็นคําถามเฉยๆว่าให้ใช่เอ็มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนั้นนะคะวันที่24ธันวาคมเนี่ยมันเป็นวันที่เหมือนพลุแตกมากทุกคนแบบส่งข้อความมาเห็นหรือ,อยังเห็นหรือ,อยังพี่เอ็มใช่พี่เอ็มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางคนนะ่ะที่เขาไม่ได้รู้จักเอ็มเขาก็จะคิดว่าอันนั้นคือบัตรประชาชนจริงๆของคนคนนั้นเลยส่วนบางคนนะ่ะที่เขารู้เขาก็จะแบบเขียนแจ้งในหน้าเพจเลยว่า ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะว่ารูปนั้นนะเป็นรูปของคุณเอมลูกสาวคุณหม่ำจกโมกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเอม็มถูกแอบอ้างอีกทีนึงประมาณนี้ค่ะแล้วคนที่ปลอมแปลงไปเอมได้ติดต่อไปหาแบบลองติดต่อไปหาเขาบ้างไหมครับว่าแบบน่าจะตามตัวยากอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นหลักฐานใช่ค่ะคนที่คนคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะติดต่อยากแล้วก็ริชเอายากก็เลยวันนี้ก็เลยจะต้องมาคุยกับ อออนิดนึงว่ายัางไงเพราะตอนแรกก็หวั่นใจเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องแจ้งหน่วยงานไหนถึงจะถูกต้องอะไรเง,งี้ยค่ะแต่ก็ไม่คามเสี่ยงเร่อะไอืจริงๆหลักๆแล้วนะคะน่าจะเป็นภาพลักษณ์มากกว่าเพราะว่าบางคนที่เขาไม่รู้จักเราอะค่ะเขาก็จะคิดว่าเอ้ยทําไมแบบทําไมถึงต้องมาโกงด้วยเขาก็ไม่ได้ดูชื่อเขาดูแค่คหน้าอย่างเดียวแล้วเขาก็อยากจะตามล่าเราอะค่ะว่าแบบทําไมเราถึงโกงเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยที่เขาไม่ได้รู้ว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะถูกแอบอ้างนะเราก็คือหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกันกับเผาอะไรเงี้ยแล้วเรื่องธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับของน่าจะถือว่าจะรวมน่าจะมีของกับเราช่วงั้นของเ็มเองใช่ไหมคะไม่น่าจะกระทบนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่ซื้อของออนไลน์กับเอ็มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะได้คุยกับเอ็มโดยตรงเลยแล้วก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจําอยู่แล้วค่ะคุณเอ็มนอกจากจะเสียหาย รู้สึกกลัวไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าจะออกมาล่าแบบเนี้ยค่ะก็รู้ใช่ก็จริงๆก็รู้สึกกังวลนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคุณแม่ลูกสองโดยนอยเรามีลูกเราก็ไม่รู้ว่าเราเดินไปที่ไหนแล้วคนที่เขาโกรธแค้นเราจะมาทําอะไรเราหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็โดนไม่ใช่น้อยสองพันสามพันก็ถือว่าเยอะสําหรับบางคนบางคนโดนแบบสามหมื่นห้าหมื่นก็ถือว่าเยอะก็เลยกังวลวันนี้ก็เลยคิดว่าเออเราต้องมา ทำอะไรสักอย่างซะแล้วเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเจอคนเหล่านี้ที่เขาโกรธแค้นเราโดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราก็คือผู้เสียหายเหมือนกันม,มันจะกลายเป็นว่าเรื่องมันจะยิ่งบานปลายไปอีกค่ะ